สวัสดีค่ะ วันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับมิวในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิวพาทุกท่านค่ะมาชมบ้านอีกหนึ่งโครงการที่น่าอยู่ในโซนบางนากันบ้างค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่าพฤกษ์ลดาบางนา โครงการนี้น่าอยู่มากๆเลยนะคะ เงียบสงบค่ะ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งภายในโครงการและก็ภายนอกโครงการค่ะ โครงการพฤกษ์ลดาบางนาตั้งอยู่ที่ตำบลบางบ่ออำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ภายในโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ลูกบ้านได้ใช้สอยกันอย่างครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางที่มีพื้นที่เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ที่มีสวนสาธารณะโอบรอบอยู่ริมทะเลสาบค่ะ มีฟิตเนส มีสระว่ายน้ำ และมีคลับเฮาส์ค่ะ ให้ลูกบ้านสามารถใช้บริการได้ และรอบๆโครงการค่ะ ก็ยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ข้าราชการ โรงเรียน โรงพยาบาล อย่างเช่น มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเป็นต้นค่ะ และตอนนี้มิวก็อยู่หน้าบ้านหลังที่จะพามาชมแล้วนะคะ อยากให้ทุกท่านตามมิวเข้าไปชมในตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในตัวบ้านแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เลขที่ เก้าทับสองเจ็ดเจ็ด ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบจุดสาม ตารางวาค่ะ โดยที่ทั้งหน้าบ้าน ข้างบ้าน และหลังบ้านนะคะ มีพื้นที่ให้ท่านสามารถรีโนเวท และก็ตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามไลฟ์สไตล์เลยค่ะ ในตัวบ้านนะคะ โซนแรกที่เราจะพบกันก็คือจะเป็นห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ค่ะ ที่สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้ และอีกด้านหนึ่งก็สามารถวางชั้นวางทีวี และก็เครื่องเสียงต่างๆได้ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จะมีประตูบานสไลด์ และก็หน้าต่างบานสไลด์ค่ะ รอบๆด้านเลยนะคะทำให้สามารถเปิดรับลมและก็แสงแดดจากธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันค่ะ เดินลึกเข้ามาในตัวบ้านค่ะ พื้นที่ตรงนี้ท่านสามารถใช้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้ค่ะ หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่สำหรับรับประทานอาหารก็ได้นะคะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ หก ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ เดินลึกเข้ามาค่ะ เราจะพบกับห้องครัวที่มีการ built-in ไว้แล้วบางส่วนนะคะ ทั้งโซนของซิงค์ล้างจาน ส่วน top และก็ที่ดูดควันค่ะ ห้องครัวกับห้องนั่งเล่นจะมีประตูบานสไลด์กั้นไว้เป็นสัดส่วนนะคะ เวลาทำอาหารกลิ่นของอาหารจะได้ไม่ออกไปรบกวนที่ห้องนั่งเล่นค่ะ และติดกับห้องครัวด้านหลังค่ะ จะเป็นพื้นที่ซักล้างนะคะ ซึ่งท่านสามารถต่อเติมได้ ใช้เป็นพื้นที่ซักล้าง หรือว่าจะทำเป็นครัวไทยก็ได้ค่ะ ที่ชั้นหนึ่งมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน สามารถใช้งานได้สะดวกเลยค่ะ เดี๋ยวตามมิวขึ้นไปชมห้องนอนที่ชั้นสองกันต่อเลยดีกว่านะคะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมเป็นห้อง Master Bedroom จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้กว้างมากๆเลยนะคะ ท่านสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ๆค่ะ หก ฟุตได้สบายๆค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกหนึ่งมุมนะคะ ที่สามารถวางเป็นตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจะวางโต๊ะทำงานในห้องก็ยังได้ค่ะ ภายในห้องนี้มีประตูที่เชื่อมต่อที่สามารถเปิดไปใช้ห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันได้ค่ะ ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ทั้งสองห้องมีขนาดเท่ากันนะคะ สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้ค่ะ สามารถวางตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งต่างๆได้ หรือถ้าเกิดครอบครัวไหนที่มีสมาชิกไม่เยอะนะคะ ห้องนึงจะใช้เป็นห้องนอน อีกห้องนึงใช้เป็นห้องทำงาน หรือว่าทำเป็นห้องพระก็ได้ค่ะ ทั้งสองห้องค่ะมีหน้าต่างอยู่ที่ผนังทั้งสองด้านเลยนะคะ สามารถเปิดรับลมจากธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ ที่ชั้นสองมีอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันนะคะ มีการแยกโซนเปียกและก็โซนแห้งไว้เป็นห้องน้ำส่วนกลางค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพฤกษ์ลดา บางนา เริ่มต้นที่ปากซอย ABAC จากนั้นขับตามทางไปในซอย ABAC เจ็ดจุดสี่ กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
โครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าอยู่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าสามารถเดินทางได้สะดวกสบาย ทั้งถนนบางนาตราดและถนนกรุงเทพชลบุรีสายใหม่ค่ะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาชมบ้านหลังนี้ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราได้เลยนะคะ ทั้งช่องทาง Facebook J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมให้บริการ และที่สำคัญยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ นอกจากโครงการนี้เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยค่ะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ที่อยู่ในทำเลศักยภาพนะคะ อี พี หน้ามิสภาทุกท่านไปชมที่โครงการไหน อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ